สถานที่ที่ผมขายถ้าอยาก
ที่ ที่ขายขายประจำ
เกี่ยวกับผมที่ขายประจำบางคนฝันเห็นว่าตู้เลย
ขันแผง
ไม่ไม่ไม่มีเลขแต่ว่าบ้านเลขที่ห้าสิบนะจ๊ะ
อืม
เน้นอีกรอบ <laughs> บ้านเลขที่ห้าสิบ
ห้าสิบ
ของเก่ามาได้นะ ชั่วโมงนี้ขายของเก่า <laughs> ใครไปชอบตัวใหม่ไม่รู้นะแต่ผมชอบของเก่างวดนี้ชอบของเก่า ตัวเก่าๆมาได้ทุกตัว
จะเอาไปจะเอาไปฝันไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
<laughs>
เอาอยู่แล้วล่ะเต็งอยู่แล้ว
นี่ตั้งใจว่าหาเล่าเลยเลย
ติดแน่นอนศูนย์น่ะ
เงินหลักได้ไหม
หลักก็ มันอยู่ระหว่างการสับตำแหน่งถามว่าเขาจะทำบนทำล่างไหนล่ะมันเลยยากตรงนี้
หลักไหนไหมหนึ่งหลักหน่วยหรือหลักสิบใช่ไหม
ใช่
แต่ชูโรงส่วนมากมันจะเข้า สไตล์ส่วนมากปกติมันต้องอยู่หลักหน่วยแต่ว่า แต่ดู สไตล์เขามันกลุ่มตัวเลขมันจะมาหลักสิบมากกว่านะเลยตัดสินใจยากนะ เบื้องต้นก็ชอบชอบชอบ ชอบเป็นหลักหลักหลักสิบมากกว่า รูดศูนย์น่ะ ศูนย์ศูนย์ยันศูนย์เก้าอ่ะประมาณนี้
แต่ถ้าใครรูดไม่ไหวก็จะมี question mark ให้ดู
อ่าเราเราจะมีตัวเด่นให้ดู
นะ อ่า ขอดูตัวเด่นนะ question mark question mark
คือ คือ เบื้องต้นมันก็น่าจะเริ่มชอบชอบส่วนตัวนะ
อ่า
ใครจะชอบนอกเหนือจากผมได้แต่ว่า ในกรอบนี่โอเคแล้วล่ะ เบื้องต้นเราก็แปลปกอ่ะ
question mark เราได้ค่อยดูอาจารย์แม่ทีหลัง เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
คือคือทางมันไปทางนี้แล้วล่ะหลักร้อยก็อยู่ประมาณนี้แล้ว
อืม
<laughs> หลักร้อยอยู่ประมาณนี้คือโจทย์น่าจะตอบโจทย์หลักสิบก็น่าจะอยู่ประมาณนี้หลักหน่วยก็น่าจะอ้อมอยู่ขนาดนี้นะไปถือว่าโจทย์ง่ายแล้ว นอกนั้น
ใส่สองเครื่องแล้วเหรอ
รูดรูดได้นะ คืออยู่ประมาณนี้นะครับคิดว่านะแต่แต่จะมีตัวหนึ่งที่เขาทดอยู่แต่ผมไม่ได้แปลมาเป็นหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่งน่ากลัวเหมือนกัน
ทด
จะให้ดูนะ ยี่สิบปีย้อนหลัง ผมจะเจาะตรงนี้ประจำอยู่ เจาะประจำแล้วก็งวดที่แล้วก็ปีที่แล้วก็เจาะอยู่แต่ทีนี้เราอ่านอ่านค่าของเขาไม่ถูกเพราะว่าเลขมันสับไปสับมา
เล่าได้นะลุงป๋อง อันนี้ลุงป๋องชอบ
อ๋อมันเป็นเลขที่ ตัวนี้พอเข้าตำแหน่งนี้นะ
ครับ
มันเข้ากากบาทตัวนี้
มันเป็นตัวไหน
ที่มันออกประจำอ่ะ
ครับ เอฟ ซี ฝากถามครับ
อืม
ที่ว่ามันมันเคยเคยมาน่ะ
ถ้าเลขมันลงมาตำแหน่งนี้ปกติมัน เซตเขานะพอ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 เมื่อกี้เขามาพ่วง ปกติสามห้าเจ็ด
ครับ
ทีนี้เขามาตกเป็นเจ็ดห้าเก้า
ครับ
เป็นเลขคี่ทั้งแผงเลย
อ่า ครับ
และสังเกตดูหวยเขาจะออกสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โซนล่างคือไม่ออกเลยเห็นไหม ศูนย์หนึ่งสองสามนี่จะไม่ออกมา
ครับ
ดังนั้นศูนย์เนี่ย มาแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วศูนย์อะไรที่ลุงป๋องพูดแล้วนะ
อ๋อ
ต้องให้คำตอบนักเรียนนะ
เพราะว่ามัน สูตรนี้ตัวเลขที่เขามาประจำคือ ตัวหลักตัวแรกคือสองศูนย์ศูนย์สอง หลักร้อยเขาจะพ่วงเก้าพ่วงเจ็ดแค่นั้นแหละ อาจจะเป็น
อ่า
เก้าศูนย์สอง เก้าสองศูนย์หรือ เจ็ดสองศูนย์ใครฝันเห็นจักรยานเนี่ยตีไปตัวนี้เลยเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง จับคู่เอา
ที่ว่าลุงพูดไว้ก่อนหน้านี้นะคลิปนี้
อ่าทีนี้มันจุดนี้ผมเคยเจอตำแหน่งนี้จะเป็นเจ็ดศูนย์สี่ตรงๆอ่ะ
อืมตรงๆเลย
สามตัวเลย
ตรงๆสามตัวเลย
เออ แต่จะได้ว่าชั่วโมงนี้เขาอาจจะทดหลักร้อยอ่ะหลักร้อยก็มี ถ้าจะเล่นศูนย์สี่ก็มีเจ็ดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ ถ้าศูนย์สองก็จะเหมือนกัน
ครับ
ก็จะเก้าศูนย์สอง แปดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สองก็อยู่กลุ่มแค่นี้ นี่เป็นตัวหลักที่ที่เจอประจำมาก
แล้วลุงก็เคยถูกด้วย
ก็เคยถูกด้วยถูกประจำเลยศูนย์สองเนี่ยถูกประจำเลย
<laughs>
ถูกจน จนจำได้ว่างั้นเถอะ
แล้วงวดนี้ก็ให้ถูกอีก
ก็น่าจะฟุกนะน่าจะฟุกอีกออกออกที่เราพูดนี่แหละ เดี๋ยวผมจะติ๊กติ๊กให้ดูเป็น
อ่า
ออเดิร์ฟก่อน
เอาเป็นไข่ปลาไปก่อน
เออเพราะว่าอันนี้มันเป็นทาง ทางทางก่อนที่หวยจะออกแล้วก็เป็นเขาส่งมาแล้วล่ะส่ง หกสามศูนย์แล้วมาหนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วก็มา สี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่งมันจะมีสองช่วง เดี๋ยวคนจะงงข้อมูลเราเยอะมากแน่นมาก แล้วก็ออกจริงด้วย <laughs> ไม่ใช่โม้นะมาจริงๆด้วย เดี๋ยว เซตกลุ่มตัวนี้ผมจะดูประจำถ้าถ้าเป็น ยี่สิบปีย้อนหลังของงวดนี้อ่ะปีที่แล้วผมก็ดูตรงนี้ นี่มันตอบโจทย์มากแล้วทีนี้เราจะมองเห็นทางว่าโอเคนะ นี่ให้ดูดูดูเซตแรกๆอ่ะ คือประมาณหวยตัวนี้จะอยู่ประมาณสัก สี่ปีย้อนหลังนะ จุดนี้
สวยมาก
สี่ปีย้อนหลังให้สังเกตดูดีๆนะ
ยังไงครับ
สี่ปีย้อนหลัง หวยจะออกหกสามศูนย์ แล้วก็สามปีย้อนหลังหวยจะออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด แล้วสองปีย้อนหลังจะออกสี่หกหนึ่งแต่สี่หกหนึ่งเขาจะมีสองทางสี่หกหนึ่งเห็นไหมนี่
อืม ครับ
พอแล้วปีที่แล้วออกห้าหกเจ็ดเห็นไหมนี่ ห้าหกเจ็ดมาทางนี้ก็ได้ห้า ไหนล่ะห้าหกเจ็ดนี่
แนวตั้ง
สังเกตหวยนะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดแนวนอน สี่หกหนึ่งแนวตั้ง ห้าหกเจ็ดแนวตั้ง แล้วตรงนี้เราเราดู
จะเอาแนวตั้งหรือแนวนอน
จะเอาแต่แนวตั้ง ทีนี้มันจะไปสองฝ่ายคือตัวส่งของหลักสิบเขาจะไปสองฝ่าย สามหนึ่งหกหก หนึ่งหกหกออกมาสองทาง ถ้ามาตกศูนย์หลักสิบ ปอกกล้วยอยู่สองสองจุดนี้คือปอกกล้วยแน่นอน เบื้องต้นเนี่ยตัวนี้น่าสนอยู่ คือเราเดาว่า หลักเก้าจะมาแต่เป็นหลุดไปเป็นแปดหลักสิบก็ได้เพราะเราไม่ได้แปรปก
อื
นี่แหละสังเกตดูมัน
เอา แนวนี้น่าสนใจ
นี่ตัวหนึ่งน่าสนใจ นี่ตัวนี้น่าสนใจเพราะมันเป็นแนวตั้งเรียงมาเลย
นี่ครับผม
สังเกตง่ายๆเอาเอาเอาแบบนี้นะ
อ่า มาแล้วนี่
หก หกสามศูนย์ คือสี่ปีก่อน หนึ่งหนึ่งเจ็ดคือสามปีที่แล้ว แล้วก็ สี่หกหนึ่ง แล้วสี่หกหนึ่ง เป็นสองปีที่แล้วและปีที่แล้วออกห้าหกเจ็ด เราดูหลักสิบก็เดินมา หนึ่งหกหก ถ้ามาตกศูนย์ตรงนี้อ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม
ก็เฮกันทักกลุ่มครับ
หรือถ้าเราเบี่ยงหลักหน่วยสักนิดหน่อยก็ได้
เรียงหลักหน่วยมา
แปดศูนย์สอง แปดศูนย์หก ถ้ากลุ่มเซตตรงนี้หรือแปดศูนย์สี่ก็ได้มันอยู่กลุ่มนี้หมด คุณต้นเรายืนยันไว้ที่ศูนย์นะดอกไม้อ่ะ
ตามประสบการณ์เนาะลุงเนาะ
ปกติ ตามประสบการณ์ผมให้รูดศูนย์นะ
ครับ
ถูกไม่ถูกไม่รู้ผมชอบแบบนี้อ่ะ
อ่า
นี่ก็ถือว่าชัดเจนนะจะมีอะไรแปลกๆมาให้ดู
นี่ไงโมเมนต์
คือ
ทุกอย่าง
ใจเราจะเป๋ไปทางไหนนะ อย่าเป๋นะ
แต่ถ้าเชื่อลุงหรือไม่เชื่อลุงก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ไม่เชื่อหรือไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
อืม
โมเมนต์อยู่ที่ศูนย์แล้ว
ปักหลัก
ปักหลักเลยต้องรักเดียวใจเดียวอยู่ประมาณนี้ไปก่อน แต่คุณจะไปเล็งที่ศูนย์ตัวไหนแค่นั้นแหละมันจะมีไฮไลท์อยู่เดี๋ยวผมจะ พยายามว่าจะ step ว่ามันจะเป็นตัวไหน
อืม
แล้วก็
คือลุงชอบตัวนี้ ท่านผู้ชมชอบตัวนี้
ได้ได้มันก็ได้คือมันเป็นให้แต่ติดศูนย์นะ
ได้ไหม ให้ปักไว้คือที่ศูนย์
ที่ศูนย์มันก็ทุ่นไปแล้วนะ
ยืน
ถ้าเราได้ศูนย์มาตัวหนึ่งว่าโอเคแล้วมันก็ทุ่นไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใช่ครับ
เหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาจัดการนะจัดการว่าจะเอาสามตัวได้ไหมวันนี้นี่อย่างนี้
แล้วเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเอาสามตัว
นี่เราต้องตั้งเปอร์เซ็นต์ไว้แบบนี้ว่าสไตล์เราจะอยู่แบบนี้
ใช่ครับ
คือตัดออกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าโอเคแล้วชุดนั้นเป็นตัวรองแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เขาคือของแท้แล้วนี่เราก็มาตัดว่าจะเป็นกลุ่มไหนเลขอะไรแบบนี้ มันก็จะง่ายขึ้นนะมุมมองเราอะ
ยังไงก็น่ามานะ แต่ไม่รู้ว่าศูนย์อะไร
ฟันธงร้อยก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน
คือรักษาคำพูดแต่ว่าก็จะจัดให้แต่เวลาไหนนั่นยังไม่รู้
เหมือนเดิม โน่นทำทำตามสัญญาเด้อนะ
<laughs>
ต้องทำแล้วเพราะว่าเราจะหวังอยากได้โทรศัพท์ใหม่
คือเหมือนเกินไปแล้วอะท้าทายมากนะนะลุงป๋องนะ
บุญ ท้าทายท้าทาย
อ่า
ปรากฏการณ์ใหม่
ถ้าใครจะจัดให้สองเครื่องนะครับจำไว้
โอ้ผมต้องทำการบ้านหนักนะนี่
สองเครื่องนะครับ
ท้าทายนะท้าทายเราต้องจัดให้เขาให้ได้อะ
เออ ครับ
มันจะเป็นไปได้ไหมหรือก็ต้อง
ยังไงก็ให้อยู่แล้วล่ะ
มันยากนะแค่สองตัวเรายังวางไม่ถูกอ่ะ
อืม อืม
แต่เราจะไปวางห้าตัวมันเป็นไปได้ไหม แต่ทุกอย่างเราก็ต้องพยายามทำให้ได้อ่ะ
พยายามทำให้
ก็ได้ไม่ได้ไม่รู้จะทำสุดความสามารถล่ะใจผมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว โอ้ศูนย์มาแล้ว
ยืนหลักๆเลยอ่ะ
ยืนหลักคือศูนย์มาแล้ว และการตีการแปลการฝันอะไรน่าจะมีคนถูกสามตัวกันเยอะวันนี้
ครับ
นะอยู่ประมาณนี้
ตัวรองก็อ้อมอ้อมแอมแอมแถวอาจารย์แม่นั่นแหละ
ก็ประมาณนั้นละ
ครับ
สามีฝันว่ามีเซ็กกับผู้หญิง ก็ศูนย์สี่นะผมบอกไปแล้ว <laughs> แปลไม่รู้กี่รอบ
ให้เน้นเรื่อยๆ
นะครับ ฝันว่า นั่งรถ อ๋อนั่งบนรถไฟนะครับ ดีไหมก็รถไฟส่วนมากก็จะมีเลขแปดนะ นะครับ มีเลขแปด เห็น